วันนี้นะครับเราจะพาไปกินบุฟเฟ่ต์อาหารญี่ปุ่นที่กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้นะครับ Aroi Sushi นั่นเองนะครับมีเมนูให้เลือกเยอะมากๆนะครับโปรราคา 799 บาทนะครับแถมเครื่องดื่มเย็นๆมีฟองข้างหน้าแบบนี้นะครับสั่งพวกของกินเล่นไปก่อนนะครับมีทั้งโฮตาเตะแบบเล็กๆนะครับแต่ว่าอร่อยและก็หวานมากนะครับและที่สำคัญก็คือนี่นะครับไอ้ตัวนี้อร่อยจริงๆนะฮะเป็นแบบกุนกันนะครับแล้วก็เป็นทูน่าสับนะฮะที่มาพร้อมกับไข่แซลมอนแล้วก็หัวไชเท้าดองนะครับเป็นกับแกล้มที่ดีจริงๆนะครับอันนี้สั่งปลาหมึกย่างไปนะครับแล้วก็นี่ยำปลาหมึกอันนี้แซ่บจริงๆนะครับวิธีกินกินแบบนี้นะครับเอาวาซาบิใส่ลงไปแบบนี้นะฮะแล้วก็เทโชยุลงไปเลยนะครับป๊าบแบบนี้นะครับเอาเข้าปากแบบนี้โอ้โหฟินมากว้าว ฟินจริงๆตามด้วยเก๊กฮวย สดชื่นสดชื่นจริงๆครับของเขาดีจริงๆนะฮะส่วนปลาหมึกก็บีบมะนาวใส่ลงไปหน่อยแล้วก็จิ้มกับโชยุกับวาซาบินะครับอันนี้ก็เป็นกับแกล้มที่ดีมากๆเช่นเดียวกันโอ้โหนี่สั่งมาอีกเยอะๆลาบทูน่าของเขาก็อร่อยนะครับถึงเครื่องจริงๆเลยนะฮะต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ฟินมากๆนะครับกินเป็นกับแกล้มไปนะครับใส่โชยุใส่วาซาบิแล้วก็ใช้ตะเกียบไม่ทันใจใช้มือเลยดีกว่างาม ฟินมากๆนะครับสั่งไปหลายสิบคำมากต้องอย่าพลาดนะครับสำหรับเมนูนี้นะฮะทูน่าสับห่อสาหร่ายแล้วก็ไข่ปลาแซลมอนนะครับ ไส้ทอดเขาก็อร่อยเลยใครที่เป็นสายไส้ทอดนะครับต้องไม่พลาดเหมือนกันนะครับและความดีงามของที่นี่นะครับก็คือว่าเขาให้สั่งทีละเป็นชิ้นนะครับในรูปอาจจะมี3ชิ้น4ชิ้นนะครับแต่จริงๆแล้วสั่งทีละชิ้นนี่บางทีผมก็ลืมนะครับสั่งมานึกว่าจะได้ละ3ชิ้นได้ชิ้นเดียวนะครับแต่อันนี้ก็อร่อยมากๆเช่นกันสั่งไป 3-4 ชุดเลยนะครับชุดละ 3-4 ชิ้นอู้นี่มาอีกแล้วนะครับตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นพระเอกของที่นี่จริงๆนี่นะฮะกุ้งโบตันอิบินะครับกุ้งหวานตัวใหญ่มากโอ้โหอันนี้คุ้มมากจริงแล้วเป็นกุ้งหวานด้วยนะครับนี่จิ้มโชยุเข้าไป ว้าว799 บาทที่ Aroi คุ้ม